สวัสดีครับ วันนี้ยามเย็นๆน้าเล็กพามาชมธรรมชาติกันนะธรรมชาติแสนสวยเลยที่ริมบ่อน้ำของเรานะ ใน ตอนนี้ถือว่าเป็นปลายฝนต้นหนาวนะ วันนี้มีฝนตกด้วย แล้วก็จะมี เราจะได้เห็นอะไรสวยๆกันเดี๋ยวน้าเล็กพาไปดูว่ามันคืออะไร
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
น้าเล็กก็พยายามเก็บภาพนิ่งนะ ช็อตสวยๆมาฝากกันนะ บรรยากาศของริมบ่อน้ำของเราเนี่ยมีมุมสวยๆเยอะนะ นี่แหละบรรยากาศยามเย็นๆนะหลัง วันฝนตกนะ พอเมื่อกลางวันมีฝนตกนะทำให้ บรรยากาศมันสวยงาม โดยเฉพาะรุ้งกินน้ำเนี่ย สวยงามจริงๆเป็นอีกมุมหนึ่งที่ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะ เนี่ย บ่อน้ำของเรา เนี่ยบรรยากาศแบบนี้สวยงามสุดๆ แต่ว่า มันจะมีอะไรที่มาเติมแต่งให้สวยงามมากขึ้นนะ เนี่ยฮะ ท้องฟ้าแบบนี้ นั่นเป็นไงฮะ รุ้งกินน้ำเนี่ยฮะ สวยงามมากๆเลยนี่เห็นไหม เป็นวงสวยๆนะ สวยงามจริงฮะ ดูแล้วเพลินเลยฮะ จะย่อลงนะดูภาพย่อลงเรื่อยๆนะ ดูว่าความสวยงามขนาดไหน นะ นี่แหละบรรยากาศของที่นี่ถือว่า สุดยอดมากๆนะเราไม่ต้องไปไกลนะอยู่ตรงนี้เราก็จะได้เห็นธรรมชาติสวยๆ เนี่ยดู เมฆฮะโอ้โหดูฮะ เนี่ย มันเหมือนกับ โดนลาวาระเบิด เป็นควันอะไรพุ่งขึ้นอย่างเงี้ย นะ สวยงามมากๆเลยฮะ ดูเพลินจริงๆฮะ สำหรับวันนี้นะเลยก็พามาชมบรรยากาศสวยๆก็คือมาดู รุ้งกินน้ำบริเวณบ่อน้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะก็เป็นสถานที่ถือว่าเหมือนปอดของชาวสัตหีบเรานะ ที่เวลาเรามาออกกำลังกายมาผ่อนคลายนะ นี่แหละมาเดินเล่นอย่างเงี้ย ถือว่าสุดยอดเลยอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ